ด้านนี้แล้วกัน
ยังได้ก็แค่เต็มถุงนั่นแหละ
เอาแค่ล้นถุงก็พอ
ทำอะไรอีกคะ
เพื่อนหลายก็ปิดไม่ได้เลยวันนี้
วันนี้ช่วยช่วยพี่แป๊ะเอ่อขายองุ่นค่ะไหนๆมาแล้ว
ขายองุ่นเหรอคะ นี่จ้ะ นี่มีลูกค้า
นี่ค่ะสดๆจากต้นเลยนะคะ
ลูกค้ารอองุ่นเยอะเลย <laughs> ได้ไปแล้วสองกิโลฝั่งนั้น
อื
ค่ะ
ม
น
สวยสวี่ยสวยสวยกรอบๆเลยนะคะทุกคนเนี่ยตัดจากต้นเลยเนี่ย ใหม่ๆจากต้นเลย
มาถึง วันก่อนยังเห็นตัดผักกาดข้างรั้วอยู่เลย
โอ้ ใช่ใช่ จ้ะหนูมาซื้อเพิ่มค่ะ
โอ้ บ้านใกล้นะคะ
หนู หนูก็มาจากกรุงเทพเหมือนกันแล้วค่ะ
เหรอฮะ
แม่เจ้าอันนี้ช่างหนูเจ้าจักกิโลเด็กช่างเกิด
พี่แปรไม่อยู่ช่างโลครึ่งเลยจ้า
อันนี้อันนี้ปลอดสาร
เพราะว่าเราอันนี้เราเอากับเราเอาเองไงเราก็เลยช่าง
ไอ้ลูกเขียวนั่นมันอะไรน้องไซมัสอะค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ค่ะเป็นบิ๊กค่ะบิ๊ก
เหรอ
อ่า ประมาณนี้ได้
อ่าเป๊ะ
ของของอย่างไหนอร่อยกว่ากันเนี่ย
เลยนะ
เออ เขียวกับดำเนี่ย
แล้วแต่คนชอบค่ะ
ก็แล้วแต่ค่ะก็แล้วแต่ลูกค้าชอบ
ส่วนมากลูกค้าจะชอบขาว
ราคาเท่ากันป่ะ
เขียวกับดำไม่เคยชอบ
สีเขียวมันหวานกว่าสีดำเหรอ
ชิมได้นะคะ ชิมได้ค่ะ ชิมได้เลยจ้า
หิวอยู่พอดีเลย
อ่ะ
จ้าชิมเลยค่ะ
อ้าววันนั้นเห็นมีพุทราด้วยในไร่
มีค่ะมี
มีค่ะ เดี๋ยวต้องไปไล่เก็บตรงโน้นค่ะ
มาอีกแล้ว
ค่ะ
อันนี้ไว้กิ้งอีกพันหนึ่งค่ะ
มาอีกสดๆเลยจ้า
อันเนี้ยเหมือนกันไหม
อันนี้บิ๊กค่ะ อันนี้บ่มีค่ะ
โอเคเอ้ยเอาไวกิ้ง
ปนปนๆกันค่ะปนปนๆกัน
เอาเอาไว้กิ้งค่ะที่นี่
คะกันค่ะกันอันนี้
ค่ะ
โอ้อันนี้บอกที่ว่าให้หนูไปต้นหนึ่งอ่ะเหลือต้นหนึ่งอ่ะ
ค่ะค่ะ
เขาแถมไปให้ต้นหนึ่งไวกิ้งนี่แหละค่ะเดี๋ยวชิมก่อนเด้อ
ชิมดู
โอ้
อืม
นี่
ร้อยไม้
ไม่ต้องล้างเหรอ
ไม่ค่ะชิมได้เลยจ้ะปลอดสารจ้ะ
ไม่ค่ะกินได้เลยไม่มีสารพิษค่ะ แต่ว่าจริง ๆ ก็ต้องล้างแหละ แต่ว่าชิมนิดหน่อยได้อยู่
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่าย
อร่อย
ได้ค่ะได้
รูปกับ
ได้ค่ะขายเลยค่ะ
ค่ะ
ถ่ายรูปกับ
ถ่ายได้เลยค่ะ
คุณสุหน่อย
ได้ค่ะได้
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายรูปเขาหน่อย
โอ้
เอาเอากล้องมาถ่ายเลย
โอ้โอ้โหถ่ายคนสวยเลย
อ่านานๆจะได้มาเจอนักร้องดั
โอ้โอ้โ
จ้าจ้า
งนะ
หคนสวยอ่ะ
อืม
คนสวยเจอคนสวย
อ้าให้ตายแล้วเราสวยไปหมดแล้ว
อ่ะ เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
โอ้กอดหน่อยกอดเอวหน่อย
พี่เอา
เป็นเป็น FC
อ่า
FC
อ่ากอดเอวหน่อยกอดเอวหน่อยโอเค โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายให้คุณแป๊ะดูด้วยเด้อ
เอาต้นไปปลูกค่ะปลูกกระถาง
นี่แหละจะใส่
ซื้อไปแล้วห้า
ใหญ่
อะไรนะคะ
ต้น ทีนี้ตัดมาตัดไปมันตายเกลี้ยง
ถ่ายให้ใครดูนะคะ
คุณแป๊ะค่ะ
เลย จะแต่งจะให้ออกลูกอ่ะ
ดูด้วย
ๆอ๋อ
มันตายหมดเลยเราแต่งไม่เป็น
ได้ออกกล้องเบอร์ละเจ้า
คุณแป๊ะมาช้า
อย่าไปอย่าไปแต่งเขามาก
แปะมาช้าไม่เป็นไรเราช่วยช่วยกัน
เขาปลูกไม่เป็น ซื้อจากนี่มาปลูกไม่เป็น
จ้ะ
เลยมาถามเจ้าของ
และเห็นลุงแป๊ะไปปลูกให้บ้านคุณเอกชัยอ่ะ
นี่วันลิลลี่ ลิลลี่อันไหนวะ
เขาติดตั้งเจ็ดสิบช่อนะคะของพี่เอกอะ
โอ้ นั่นน่ะสิ เราก็อยากได้แบบนั้นน่ะเขาโล่งเขาไม่มีหลังคานะคะ
เอาพี่ปิ๊กโอปอให้
เรา
จ้ะ
เราก็เลยอยากได้แบบนั้น
ตั้งแล้ว ตั้งแล้ว
คุณคะมันจะเกินโลแล้วนะ
ไม่ยังอยาก
เพลินนะคะ
อันนี้เราเอาเองไงเราก็ช่างแก่ๆไว้ก่อน
ไม่เป็นไรค่ะ พี่แป๊ะไม่อยู่เรา พี่แป๊ะอยากมา
พี่พี่แป๊ะมา
รอ
สาย
อยู่ อ่าใครอยากมาเที่ยวไร่คุณหวานก็มานะคะเนี่ยองุ่นแบบสดๆจากต้นเลยนะคะคุณ
อร่อยอร่อยนะ
ค่ะ
อืมแก่ไปแค่ขีดเดียวเองเอาไปเลย อร่อยลองชิมดู
ขาช่างค่ะ
แล้วกับลูกดำ
อืม
อร่อยค่ะ บรรยากาศสวยงามนะคะ ไร่คุณหวานจ้ะ
อืม
เนาะมันสดอะเนาะเพราะมัน
ใช้ได้ใช่ค่ะ
คือมันไม่ไม่ได้หวานเจี๊ยบหรอกแต่ว่ามันด้วยความที่มันสดอ่ะ
อืม แล้วมันปลอดสารด้วย
ใช่ค่ะ
ปลอดไม่ปลอดไม่รู้อะ
สองมือเลยนะคุณแม่สองมือ
สอง
มันร้อยอะ
มันสองยี่ห้อ
สีเขียวอร่อยกว่า
อันนี้อร่อยเนาะไวกิ้งเนาะ
สีดำมันเปรี้ยว
อยู่ที่ชอบ
เปรี้ยวนิดๆก็อร่อย
อันนี้โลเท่าไหร่นะ เขียวๆเนี่ย